สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News นะคะ วันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์จากนัดตกค้างค่ะ และจากผลการแข่งขันเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนค่ะ ก็เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็สะดุดเป็นนัดแรกค่ะ หลังจากชนะมา สิบสอง นัดติดต่อกัน ก็ทำให้ทีมเรือใบสีฟ้ามีเพิ่มเป็น แปดสิบเก้า แต้ม จากการลงแข่งขันไป สามสิบเจ็ด นัดค่ะ ส่วน ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ที่โชว์ฟอร์มได้สุดยอดด้วยการสร้างโอกาสยิงมากถึง ยี่สิบ ครั้ง ก็ทำให้ทีมนกนางนวลเก็บหนึ่งคะแนนสำคัญได้สำเร็จค่ะ การันตีจบด้วยอันดับที่ หก โดยลงแข่งขันไป สามสิบเจ็ด นัดมี หกสิบสอง คะแนน คว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าแน่นอนแล้วค่ะ และในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มีเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นัดตกค้างเตะกันอีกหนึ่งคู่ค่ะ โดยเวลา สองนาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับเชลซี ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์จากนัดตกค้าง ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ